เราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าตอนนี้ร่างกายเราร้อนหรือว่าเย็นดูยังไงบ้าง ในส่วนของการวิเคราะห์โรคนะคะ ทางสายแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะดูที่ธาตุธาตุก็คือธาตุเจ้าเรือนธาตุเจ้าเรือนก็คือการดูสมดุลร่างกายณปัจจุบันนี้นะคะ ว่าเป็นลักษณะร้อนหรือว่าเย็นหรือว่าสมดุลนะคะ คนที่ป่วยส่วนใหญ่นะคะ ก็คือธาตุเจ้าเรือนเนี่ยมีความผิดปกติ อาจจะร้อนเกินไปหรืออาจจะเย็นเกินไปแบบนี้ค่ะก็คือไม่อยู่ในสภาวะสมดุลหรือเป็นกลาง การดูธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ หรือที่เขาเรียกว่าขันธ์ห้านะคะ ข้อหนึ่งนะคะ การดูธาตุดินนะคะธาตุดินหรือเขาเรียกว่าปฐวีธาตุนะคะเขาสมมุติให้เป็นร่างกายของมนุษย์นะคะ หรือที่เรียกว่าที่ตั้งของการเกิดโรคนะคะ ก็คือร่างกายของเรานะคะ จะดูอวัยวะทุกส่วนนะคะ ที่เป็นองค์ประกอบของร่างกายนะคะ ว่ามีลักษณะแบบไหนนะคะ แข็งเหนียวตึงหรือเปล่านะคะ เราจะใช้ความรู้สึกนะคะในการสังเกตด้วยด้วยตัวของตัวเองนะคะ หรือว่าอาจจะดูได้จากการสัมผัส มันจะมีลักษณะแข็งเหนียวหนืดแน่นตึงอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างธาตุดินนะคะ อย่างเช่นพวกกระดูก พวกกล้ามเนื้อนะคะ พวกผิวหนัง ผมขนเล็บต่างๆ หรืออวัยวะภายในทั้งหมดอะค่ะ ถ้ามันมีความผิดปกตินะคะ แข็งเหนียวตึงหนืด แสดงว่าตรงนี้ค่ะ โครงสร้างของร่างกายของเราเนี่ย มันมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยเกิดอาการป่วยนะคะ จะเป็นในลักษณะที่เสียสมดุลไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือธาตุน้ำหรือเขาเรียกว่าตัวอาโปธาตุนะคะ ตัวอาโปธาตุนะคะ เขาสมมุติให้เป็นน้ำที่อยู่ในร่างกาย มีลักษณะการไหลเวียนนะคะ อยู่ในตัว มีความเย็นความชุ่มชื้น ถ้าในส่วนของธาตุน้ำมีความผิดปกตินะคะ ก็จะเกิดการไหลเวียนติดขัด อย่างยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของน้ำเลือด น้ำเหลือง พวกเสมหะต่างๆ เสลดต่างๆนะคะ ที่หล่อเลี้ยงเซลล์ภายในนะคะ ถ้ามันมีความเหนียวหรือว่าติดขัด แสดงว่าตรงนี้ค่ะ มันมีความผิดผิดปกตินะคะ ในส่วนที่สามนะคะ ธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็คือวายโยธาตุนะคะ ที่เป็นจุดตั้งต้นของร่างกายของเราหรือธาตุเจ้าเรือนนะคะ ธาตุลมเขาสมมุติว่าให้เป็นการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวของลมนะคะ เคลื่อนที่ไปมาในตัวของเรานะคะ มีลมที่หมุนเวียนที่หนักเกินไป มีลมที่หมุนเวียนที่เบาเกินไปนะคะ แรงดันภายในร่างกายมีความผิดปกติแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างธาตุลมนะคะ อย่างเช่นลมหายใจเข้าออก ความดันต่างๆ ไมเกรนอย่างเงี้ยค่ะ ลมตีขึ้นนะคะ หรือลมในกระเพาะอาหาร การย่อยอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบทบาทของธาตุลมนะคะ มีความจำเป็นต่อร่างกายก็คือช่วยในการเคลื่อนไหวนะคะ ทำให้เราหายใจปกติ การขับถ่ายนะคะ ทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยปกตินะคะ ต่อมาธาตุที่สี่ที่เป็นอยู่ในตัวของธาตุเจ้าเรือนของเรานะคะ ก็คือธาตุไฟ ธาตุไฟหรือเตโชธาตุนะคะ ตัวนี้จะเป็นการควบคุมอุณหภูมิ ร้อนเย็นให้สมดุลในร่างกายนะคะซึ่งธาตุไฟเนี่ยเราจะสังเกตได้ง่ายๆนะคะโดยการจับความรู้สึกของตัวเองนะคะว่าตอนนี้เราร้อนนะคะหรือว่าเราเย็นนะคะถ้าความร้อนสมดุลเนี่ยร่างกายเราก็จะอยู่สบายนะคะไม่ได้มีปัญหาสุขภาพระบบธาตุไฟเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องอย่างเช่นพวกระบบการย่อยอาหารนะคะการเผาผลาญอาหารการควบคุมอุณหภูมิไฟอุ่นกายนะคะให้มันคงที่ควบคุมความร้อนในร่างกายให้เหมาะสมให้ร่างกายอบอุ่นซึ่งธาตุทั้งสี่เนี่ยดินน้ำลมไฟ ถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งมีความผิดปกติไปนะคะจะทำให้ร่างกายมนุษย์หรือขันธ์ห้าของมนุษย์เนี่ยเกิดอาการป่วยเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือสายแพทย์แผนไทยนะคะอาจจะอธิบายแตกต่างจากสายปัจจุบันเนาะอันนี้เขาเรียนมาแบบสายโบราณนะคะเพราะฉะนั้นการดูธาตุทั้งสี่หรือเขาเรียกว่าสมุฏฐานวินิจฉัยนะคะสมุฏฐานวินิจฉัยคือการดูวินิจฉัยโรคจากจุดตั้งต้นหรือธาตุเจ้าเรือนนะคะโดยการใช้ความรู้สึกหรือจิตใจในการดูนะคะบางทีเราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะบางทีต้องใช้ความรู้สึกภายในว่าตอนเนี้ยฉันร้อนหรือว่าเย็นหรือตอนเนี้ยฉันมึนหัวเวียนหัวนะคะมันไม่สามารถสังเกตด้วยตาเปล่าได้นะคะมันเป็นจิตวิญญาณหรือว่าความรู้สึกภายในนะคะอย่างเช่นตอนนี้ฉันรู้สึกแสบแดงคันนะคะรู้สึกว่าฉี่ร้อนฉี่เหลืองตาแห้งตัวเหม็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรู้สึกนะคะไอร้อนที่ปะทุอยู่ในตัวเนี่ยมันแตกออกมาตามผิวหนังนะคะธาตุไฟมันสูงขึ้นทำให้ร่างกายร้อนเลือดเราข้นเลือดเราหนืดเลือดเราเป็นกรดทำให้ธาตุไฟมันขึ้นเขาจะมีภาษาแพทย์แผนไทยเรียกว่าธาตุไฟกำเริบนะคะธาตุไฟขึ้นหย่อนก็คือธาตุไฟหย่อนธาตุไฟต่ำนะคะพิการก็คือธาตุไฟเสียสมดุลหรือว่าผิดปกติเมื่อมีความร้อนร่างกายของคนเราก็ต้องมีความเย็นนะคะการประเมินวิเคราะห์โรคโดยการจับความรู้สึกร่างกายเย็นนะคะถ้าร่างกายเราเย็นเกินไปเราก็จะมีอาการป่วยเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นเลือดไม่เดินมือเย็นเท้าเย็นตัวชาท้องอืดอาหารไม่ย่อยน้ำในกระเพาะเยอะเสมหะเสลดเยอะตัวเต่งเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าปอดชื้นปอดติดเชื้อหรือบางคนน่ะไตบวมอย่างเงี้ยค่ะขับน้ำออกไม่ได้แสดงว่าภาวะน้ำในตัวเยอะนะคะทำให้ธาตุของเรามันเย็นพอธาตุเย็นปุ๊บในตัวมันจะมีน้ำเยอะนะคะปอดก็จะชื้นนะคะหลอดอาหารก็จะมีกรดไหลย้อนตีขึ้นมาบางทีก็จะไอออกมาเยอะนะคะมีเสลดหรือว่าน้ำเปียกๆออกมานะคะไอเปียกไอชื้นแบบนี้ค่ะเสมหะเฟ้อนะคะเสมหะเยอะขึ้นถ้าแผลเกิดการอักเสบติดเชื้อนะคะก็จะแผลแห้งได้ยากอย่างเงี้ยค่ะธาตุน้ำมันเยอะเกินไปนะคะน้ำเหลืองน้ำเลือดเนี่ยมันปะทุออกน้ำน้ำเหลืองเสียอย่างเงี้ยค่ะเป็นแผลก็จะแห้งช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการดูธาตุนะคะทางแผนไทยเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้นะคะคนไหนเป็นธาตุแบบไหนนะคะเพราะหนึ่งวันเนี่ยธาตุของเราอาจจะเปลี่ยนไปร้อนก็ได้สมดุลก็ได้เย็นก็ได้นะคะเปลี่ยนตามอากาศเปลี่ยนก็ตามการกินอาหารเปลี่ยนตามพฤติกรรมการก่อโรคต่างๆเราก็ต้องใช้ความรู้สึกในการดูแลหรือบางคนเขาเรียกว่าอาการสันนิบาตอาพาธาก็คือการผสมผสานระหว่างธาตุน้ำกับธาตุไฟ ขึ้นทั้งสองตัวอันนี้คือลักษณะการป่วยที่รุนแรงถ้ามันมีการอาการสันนิบาตเกิดขึ้นหรือการการผสมผสานของธาตุนะคะธาตุทั้งสี่แปรปรวนแบบหนักอะค่ะคนที่แบบป่วยหนักๆเนี่ยก็จะมีทั้งน้ำและไฟขึ้นพร้อมกันนะคะยกตัวอย่างเช่นอาการน้ำกับไฟขึ้นพร้อมกันนะคะก็คือพวกไข้หวัดใหญ่นะคะตัวร้อนด้วยแล้วก็มีเสมหะด้วยตัวร้อนก็คือความร้อนไอร้อนขึ้นธาตุไฟขึ้นมีเสมหะมีเสลดเยอะอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ธาตุน้ำขึ้นธาตุไฟธาตุน้ำขึ้นแต่เวลาเราป่วยทั้งสองธาตุพร้อมกันเนี่ยเราจะทำยังไงเราก็ต้องไปแก้นะคะธาตุที่มันกระทบเรามากที่สุดก่อนนะคะก็คือเรื่องของธาตุไฟนะคะระหว่างไข้ขึ้นกับเสมหะเนี่ยเสมหะเนี่ยเป็นตัวรองนะคะเอาธาตุไฟให้มันลงก่อนให้ตัวเราเย็นก่อนเวลาคนเป็นไข้มากๆเนี่ยเขาก็ต้องเอาไข้ลงก่อนนะคะค่อยไปแก้เสมหะทีหลังอย่างเงี้ยค่ะเอาไข้ลงก่อนตัวที่มันจำเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ร่างกายเราเป็นหนักก่อนนะคะแก้ธาตุไฟก่อนนะคะทำให้ตัวเย็นอาบน้ำเย็นนะคะหรือว่าเช็ดตัวก่อนหรือว่ากินยาแก้ไข้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นถ้าตัวเย็นขึ้นแล้วเราก็จะไปแก้ในเรื่องของธาตุน้ำก็คือพวกเสมหะเสมหะเฟ้อหายใจไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น step ต่อไปนะคะหรืออาการป่วยที่เป็นลักษณะสันนิบาตอาพาธาก็คือการผสมผสานทั้งทั้งสามทั้งสี่ตัวเลยก็มีนะคะเขาเรียกว่าสันนิบาตก็คือการผสมผสานของธาตุที่มันแปรปรวนแบบรุนแรงนะคะยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือพวก เอส แอล อี ที่มีตัวบวมแล้วก็แผลตามตัวตามผิวหนังบางเคสนะคะเป็นทั้งมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็เป็น เอส แอล อี ผิวหนังด้วยอันนี้คืออาการหนักนะคะเพราะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์โรคของแพทย์แผนไทยก็จะรักษาแบบอาการหนักไปก่อนนะคะอาการหนักคืออะไรก็คือมะเร็งมะเร็งก็คือความร้อนนะคะส่วนมากคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยความร้อนสูงจะร้อนวูบวาบเพราะโดนคีโมมาเยอะนะคะแต่น้ำมันก็เยอะด้วยนะคะบางคนเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองร้อนในด้วยนะคะร้อนในร้อนวูบวาบด้วยแต่น้ำเขาก็เยอะก็คือตัวเขาอ่ะมันมีตัวบวมตัวเต่งมีน้ำเหลืองน้ำหนองเน่าอยู่ในตัวเยอะตัวมันจะบวมจะเต่งนะคะอันนี้คือลักษณะของรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นการที่ตัวบวมตัวเต่งนะคะเราจะต้องไปลดสารที่เพิ่มธาตุน้ำนะคะก็คือเวลาเราเป็น เอส แอล อี หรือน้ำเหลืองเสียเยอะๆนะคะอย่าไปกินอาหารที่มันชุ่มน้ำเยอะ นะคะอย่างเช่นไปกินแตงกวาเยอะไปกินแตงโมไปกินชาเขียวเยอะเนี่ยค่ะมันเป็นสารที่ให้เพิ่มความเย็นนะคะผลไม้ต่างๆความหวานจากผลไม้อาหารหวานน้ำผลไม้ต่างๆเนี่ยนมวัวอย่างเงี้ยค่ะมันเพิ่มสารน้ำแล้วก็ทำให้เลือดเนี่ยมันเต่งนะคะเลือดมันเน่านะคะเราก็จะแก้ธาตุในเรื่องของอาหารไปด้วยนะคะลดความร้อนไปด้วยและแก้ธาตุอย่าให้น้ำมันเยอะเกินไปเอาตามลักษณะอาการของเราเป็นหลักแบบนี้ค่ะอย่างบางคนเข้าใจผิดเนาะบางคนเข้าใจผิดนะคะอย่างเช่นคนที่เป็นน้ำเหลืองเสียเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็น เอส แอล อี สะเก็ดเงินภูมิแพ้แต่ตัวบวมนะมันมีแบบลักษณะผิวแห้งกับตัวบวมถ้าผิวแห้งเนี่ยธาตุไฟมันสูงโอเคใส่ธาตุน้ำเข้าไปได้กินใบเตยบัวบกชาเขียวได้แต่ในกรณีที่ตัวบวมตัวเต่งนะคะตัวมันเยอะน้ำมันเยอะธาตุเย็นธาตุชื้นมันเยอะแล้วคนที่ตัวบวมค่ะไปอัดน้ำเยอะนะคะบวมกว่าเดิมไตขับออกไม่ได้อาหารพวกฤทธิ์เย็นใบเตยบัวบกชาเขียวพวกนี้ค่ะมันทำให้ตัวเต่งกว่าเดิมนะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าการไม่เข้าใจสมดุลของตัวเองแล้วทำให้แก้ผิดธาตุ นะคะอาการมันก็หนักกว่าเดิมยุ้ยเคยเห็นนะคนที่แบบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นมะเร็ง เอส แอล อี แบบบวมๆแต่ไปกินพวกชาเขียวเยอะไปกินคลอโรฟิลเยอะ นะคะไปกินใบเตยย่านางคิดว่ามันจะเย็นแต่ลืมไปนะคะแต่ลืมว่าตัวเองบวมอยู่มันกินไม่ได้มันไม่ถูกธาตุเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจอาการสันนิบาต นะสันนิบาตต้องค่อยๆแก้เพราะว่ามันเป็นธาตุที่มันเสียสมดุลอย่างรุนแรงนะคะแก้ยากมากถ้าธาตุไฟเฉยๆแก้ง่ายเอายาเย็นแก้ถ้าธาตุน้ำเฉยๆเอายาร้อนแก้แต่ถ้าสันนิบาตทั้งร้อนทั้งเย็นเนี่ยแก้อันที่มันเป็นหนักก่อนนะคะกินให้ถูกด้วยบางอย่างอะค่ะความรู้ทางสายแผนไทยเนี่ยมันไม่สามารถอธิบายแบบแผนปัจจุบันได้นะคะเพราะเพราะฉะนั้นยุ้ยเรียนทางสายแผนไทยแผนสมุนไพรเนี่ยเขาจะมีการจับธาตุนะคะจับธาตุเจ้าเรือนเป็นหลักก็คือการดูสมดุลของร่างกายหรือธาตุเจ้าเรือนของตัวเองเนี่ยเป็นหลักแล้วแก้ตามธาตุนะคะปรับอาหารตามธาตุถึงจะมียาดีแค่ไหนอาหารเสริมดีแค่ไหนแต่ธาตุไม่เข้ากับอาหารอาหารไม่เข้ากับธาตุยังไงก็เกิดโรคขึ้นมาใหม่นะคะเป็นตัวก่อโรคขึ้นมาดังนั้นวิธีการดูสมดุลร้อนเย็นอย่างลูกค้าถามเข้ามาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าร่างกายของเราร้อนเย็นเนี่ยคือใช้ความรู้สึกในการจับนะคะประเมินด้วยตัวเองลักษณะความร้อนมันคืออะไรร้อนก็คือเปลวความเดามันขึ้นคำว่ากำเดาไม่ใช่เลือดกำเดาไหลในภาษาแพทย์แผนไทยคือเปลวกำเดาก็คือไอร้อนออกจากตัวจากเนื้อจากตัวนะคะถ้าไอร้อนเขาเรียกว่าธาตุไฟมันขึ้นมันจะเผา นะคะเผาตามผิวหนังผมคนนั้นก็จะแห้งผมกรอบผมบางผมแตกปลายคิ้วก็จะร่วงนะคะขนตาก็จะร่วงจมูกลมหายใจจะร้อนหูจะดังลมออกนะคะคอทอนซิลอักเสบบ่อยปากเหม็นนะคะร้อนในบ่อยอย่างเงี้ยค่ะภายในลมภายในมันตีออกมานะคะลมร้อนมันตีออกมามันเผานะคะบางคนก็จะเป็นคออักเสบบางคนก็จะร้อนหัวใจร้อนเนื้อร้อนตัวบางคนนะคะความร้อนมันออกปะทุออกจักระแลเปียกจักระแลเหม็นนะคะความร้อนภายในเยอะถ้าสังเกตว่าตัวเนี้ยความร้อนภายในเยอะโอเคปรับธาตุก่อนลดการทานอาหารที่มันเพิ่มธาตุไฟอาหารธาตุร้อนธาตุไฟอะค่ะที่ทำให้ร่างกายเป็นกรดมีหลายอย่างอาหารรสจัดเผ็ดจัดเคี่ยวเปรี้ยวจัดเค็มจัดหวานจัดนะคะแบบเนี้ยคือเพิ่มธาตุไฟหรือความหวานกินอาหารหวานเยอะเกินไปเลือดหนืดธาตุไฟขึ้นละมุดทุเรียนลำไยหวานมากเลยน้ำตาลเยอะมากเลยมันเพิ่มธาตุไฟกินทุเรียนแล้วร้อนไหมร้อนขึ้นหน้านั่นแหละเพิ่มธาตุไฟจับความรู้สึก กินละมุดเยอะกินลำไยเยอะหวานเกินไปแสบคออันนี้แหละธาตุไฟธาตุไฟขึ้นกินขนมปังกินเบเกอรี่กินน้ำผลไม้ปั่นกินชานมชาเขียวชาไข่มุกต่างๆกินเหล้ากินเบียร์รู้สึกร้อนวูบวาบนะคะกินไวน์ร้อนวูบวาบกินแอลกอฮอล์ร้อนวูบวาบเขาเรียกว่าตัวนี้ค่ะธาตุไฟธาตุไฟมันขึ้นพอธาตุไฟตัวนี้ค่ะเข้าในตัวจากการกินอาหารเยอะๆเยอะๆตัวนี้มันจะแตกออกตามตัวมันจะแทรกตามผิวหนังทำให้อวัยวะภายในอ่ะ ร้อนนะคะเขาเรียกว่าธาตุไฟกำเริบทำให้เราป่วยเราก็จะปวดหัวไมเกรนบ้างนะคะเราก็จะร้อนในวูบวาบหรือธาตุไฟที่เกิดจากอารมณ์เครียดอารมณ์หงุดหงิดก็เราก็ต้องสังเกตตัวเองว่า เราขี้โมโหอาฆาตพยาบาทย้ำคิดย้ำทำแพนิคเครียดทำงานเยอะนอนน้อยอะไรพวกนี้ค่ะมันเพิ่มธาตุไฟไฟมันขึ้นเวลาคุณเครียดคุณจะหัวร้อนเห็นไหมคะความร้อนมันขึ้นอันนี้สังเกตว่าธาตุไฟขึ้นธาตุเจ้าเรือนเราก็เป็นร้อนพอธาตุเจ้าเรือนเราเป็นร้อนเราแก้ยังไง สงบจากต้นโรคทำให้มันสงบจากต้นโรคก็คือหายเครียดหายโมโหก่อนให้มันหายโมโหก่อนแล้วไปกินอาหารธาตุน้ำใบเตยบัวบกน้ำมะพร้าวน้ำเก๊กฮวยใบผักบุ้งผักกาดผักตำลึงอันนี้ค่ะอาหารเพิ่มธาตุเย็นแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเจ้าเรือนณตอนนั้นคุณเย็น เย็นก็คือเลือดไม่ค่อยไหลเวียนเท่าไหร่ท้องอืดอาหารไม่ย่อยอย่างเช่นมึนหัวนะคะเลือดไม่เดินอย่างเงี้ยค่ะธาตุเย็นเกินไปอยู่ในห้องแอร์จัดเลือดแข็งเลือดเหนียวนะคะอย่างยุ้ยเองเวลาอยู่ห้องแอร์หนาวๆเนี่ยค่ะก็จะปวดหัวขึ้นมาแสดงว่าเลือดมันตึงหัวมันแน่นนะคะเราก็จะต้องไปหาธาตุร้อนมากินไปกินชาอุ่นๆอ่าไปกินน้ำขิงไปกินน้ำกะเพรากินน้ำอุ่นต้มอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพิ่มธาตุไฟทำให้ตัวมันร้อนมันอุ่นขึ้นอย่างเงี้ยคือการปรับสมดุลเหมือนกันค่ะถ้าเราปรับผิดนะคะร่างกายเราเย็นแล้วเราไปกินน้ำใบเตยใบยะนางยางตืดเย็นชนเย็นมันก็ยิ่งยิ่งเย็นทำให้เลือดเราเหนียวเราเหนื่อยอย่างในกรณีที่เมื่อกี้ค่ะ เอส แอล อี แบบตัวบวมเลือดมันเย็นอยู่แล้วตัวมันบวมแต่ไปกินย่านางรางจืดชัวชาเขียวเนี่ยคลอโรฟิลเย็นชนเย็นเป็นหนักกว่าเดิมตัวบวมกว่าเดิมอย่างไตเหมือนกันนะคะคนเป็นไตเย็นนะคะไตเย็นไตชื้นเนี่ยขับออกไม่ได้ตัวพองท้องพองขับน้ำออกไม่ได้หมอเขาจะให้จำกัดน้ำแต่เราเข้าใจผิดว่าต้องกินน้ำเยอะๆเพื่อให้ เพื่อให้ไตมันขับออกแต่ไตเรามันตันไงไตเรามันบวมขับออกไม่ได้เราไปอัดน้ำนะคะคุณก็จะได้เจาะน้ำออกจากไตน้ำท่วมปอดน้ำท่วมกระเพาะน้ำท่วมไตอย่างเงี้ยค่ะหรือไปกินอาหารธาตุเย็นเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็ผิดธาตุเพราะฉะนั้นการดูดูสมดุลร้อนเย็นเนี่ยอย่างยุ้ยเป็นแพทย์แผนไทยยุ้ยจะรู้เลยว่าณตอนเนี้ย ร่างกายเราเป็นแบบไหน เราอยากจะกินส้มตำแน่นอนมันจะต้องเป็นรสเผ็ดนะคะเพิ่มธาตุไฟเราจะทำยังไงให้มันไม่เผ็ดเกินไปก็ใส่พริกแค่หนึ่งเม็ด ไม่ให้มันร้อนเกินไปถ้าร้อนรู้สึกว่ามันร้อนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นยุ้ยก็จะแสบปากสิวยุ้ยก็จะขึ้นนะคะผดผื่นก็จะขึ้นอย่างเงี้ยเราคุมนะคะวันนี้อยากกินชาเขียวกินยังไงก็ก็กินตามปกติแต่อย่ากินบ่อยถ้ากินบ่อยเกินไปรู้สึกว่าทอนซิลอักเสบพอหลังกินพวกน้ำชานมชาเขียวแล้วก็ต้องกินน้ำล้างคอให้มันให้มันละลายพวกพวกนมหรือว่าพวกน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือการกินได้แต่อย่ากินบ่อยอย่างยุ้ยเองอ่ะกินชานมชาเขียวเนี่ยอาทิตย์ละครั้งเนี่ยหรือสองอาทิตย์ครั้งแค่นั้นเองเพราะว่าไม่ไม่กินบ่อยพอกินแล้วรู้สึกว่ามันแสบคอเป็นทอนซิลอักเสบเชื้อโรคจากน้ำแข็งก็เยอะน้ำตาลกับนมวัวยุ้ยอาจจะมีภูมิแพ้ณตรงนี้ด้วยนะคะจะกินเยอะไม่ได้พอกินแล้วน้ำมูกไหล กินแล้วคันตาอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ไม่กินเราต้องคุมอาหารเราไม่รู้หรอกว่าตัวไหนที่มันทำให้เกิดโรคบ้างนะคะเราสังเกตด้วยตัวเองเป็นหลักนะคะก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของการปรับธาตุหรือว่าป่วยไม่หายรบกวนพี่ๆนะคะเข้าไปศึกษาคลิปในกลุ่มนี้นะคะกลุ่ม Facebook ชื่อว่าคลิปวิดีโอภู่หลานนะคะยุ้ยจะโพสต์ความรู้ต่างๆอยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะการแก้ธาตุเจ้าเรือนการกินยาสมุนไพรต่างๆการกินอาหารอาหารต้องห้ามอาหารแสลงแต่ละโรคยังไงศึกษาให้เยอะๆตัวส่วนตัวภู่หลานถ้าใครจะกินยุ้ยก็มีคลิปอยู่ภายในกลุ่มนี้นะคะสรรพคุณมันคืออะไรล้างพิษยังไงนะคะเผื่อใครป่วยแล้วหาทางออกไม่เจอกินยาเยอะรักษามาเยอะแต่ต้นตอของการเกิดโรคอยู่ในตัวไม่ได้ถูกกำจัดออกนะคะมันก็ไม่หายค่ะตัวนี้คือตัวขจัดของเสียในร่างกายถ่ายพิษทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้าหรือตัวฟอกเลือดให้เลือดสะอาดนะคะกระแทกพิษออกจากร่างกายเนาะ ตัวแคปซูลเหมือนกันแคปซูลจะเป็นตัวกัดพิษกัดหินปูนจะเป็นยาร้อนตัวนี้จะเป็นยาสมดุลชงเข้มจะเป็นยาร้อนชงอ่อนจะเป็นยาเย็นทำให้เข้ากับสมดุลร่างกายนะคะใครกินไม่เป็นเข้าไปศึกษาก่อนนะคะอย่าเพิ่งซื้อถ้าเห็นคลิปแรกอย่าเพิ่งซื้อนะคะศึกษาดีๆนะคะยุ้ยอยากจะให้ทุกคนกินแล้วเห็นผลนะคะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะอ่านรีวิวเยอะๆแล้วก็ปรับร่างกายด้วยนะคะ